สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่แตกหักแล้วนะฮะแฟนบอลเดือดวิจารณ์ยับขู่ไม่เข้าสนามนัดดวลสิงคโปร์ ศึกคัดเอเชียคัพด้วยนะฮะเอาแล้วบัดตานีสะเทือนถึงสมาคมนะครับหลังจากปลดมาชดาอิชิอิ โดนแฟนบอลทีมชาติไทยด่ายับ แล้วขู่ไม่เข้าสนามนัดดวลสิงคโปร์นะฮะ เอาแล้วเฮ็ดไปทั่วทีมแล้วโอ้ย คือต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะ เขาบ่ได้เฮ็ดผิดหยังเลยไปปลดเขามันบ่คือพี่น้องจักอีหยัง สะเทือนสมาคมที่ปลดมาชาอิชิอิโดยโดนแฟนบอลทีมชาติไทยด่ายับขู่ไม่เข้าสนามนัดดวลสิงคโปร์ ในศึกคัดเอเชียคัพด้วย แม่นกูบ่ไปแม่นเด้อพี่น้องจักอีหยัง จากกรณีที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะฮะประกาศแยกทางกับมาซาอิชิอิ กุนซือชาวญี่ปุ่นในวัย 57 ปี อย่างเป็นทางการ ก็ถือว่าเป็นการปิดฉากการทำงานในตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ที่ เริ่มต้นตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2023 รวมระยะเวลา 1 ปีกับ 10 เดือนเต็ม โอ้ยคุ้มยังมาหอด 2 ปีกับอะไรเขาล่ะ หลังจากนั้นทางสมาคมก็โดนแฟนบอลวิจารณ์อย่างหนักเพราะตลอดการคุมทีม ทัพช้างศึกทั้งสิ้น 30 นัดอิชิพาทีมชนะ 16 เสมอ 6 แพ้ 8 พร้อมพาทีมเก็บคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งโลกเพิ่มถึงบวก 58.62 คะแนนจากอันดับ 113 ของโลก ขยับขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่ 96 ของโลกและหลังอันดับที่ 15 ของเอเชียซึ่งถือว่าเป็นอันดับที่ดีที่สุดของทีมชาติไทยในรอบกว่า 17 ปีนับตั้งแต่ปี 2008 ที่เคยขึ้นไปถึงอันดับที่ 93 ของโลก และล่าสุดเริ่มมีกระแสประท้วงไม่เข้าสนามนัดดวลสิงคโปร์และนี่คือความคิดเห็นของแฟนๆบางส่วนนะฮะ สมาคมคิดอะไรอยู่ผลงานของโค้ชที่ผ่านมาก็โอเคผลการแข่งขัน2นัดล่าสุดก็ถือว่าดีมากเลยเกมหน้าก็มีเวลาไม่ถึงเดือนเอาอะไรมาคิด ว่าควรปลดโค้ชตอนนี้อยากเลียนแบบอินโดหรือไงของดีๆไม่ชอบคิดพิสดารจนต้องตกรอบ คอมเมนต์ต่อไปฝ่ายเทคนิคคือฝ่ายที่ควรถูกยุบมากที่สุดนะครับโบราณอย่างมาก คอมเมนต์ต่อไปน่าจะเป็นโค้ชคนแรกที่สมาคมปลดแล้วแฟนบอลด่าเยอะขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อไปนี่แหละฟุตบอลไทยใครเชื่องเลี้ยงง่ายก็อยู่ยาวๆถ้าอีก2แมตช์ตกรอบคัดเลือกสมาคมก็ควรออกให้หมด ยกสมาคมไปเลยแล้วค่อยมาเริ่มต้นกันใหม่ และคอมเมนต์สุดท้าย ถ้ายังใช้ความเงียบในการแก้ปัญหาเสียวนัดเจอสิงคโปร์ต้องนิมนต์พระมาดูเพราะสนามผีหลอก อย่าลองใจแฟนบอลไทยใจมันคลั่งกว่าที่คิด เฮ้ยกูละเมิดเฮ็ดไปตัวตีบตัวแดนกูล่ะก็สิบ่ไปมึงคือกันแหละพี่น้องเอ้ยจังเอียงเขาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเลยโอ้ย ท่านผู้ชมคิดดูนะฮะอิชิอิเนี่ย ทำทุกอย่างเพื่อทีมชาติไทยของเรานะครับขนาด โค้ช ทีมชาติ ไทยของเรา คนอื่นๆที่เป็นต่างชาติมาคุมเนี่ยยังไม่เคยร้องเพลงชาติไทยเลยครับมีอิชิอิที่หัดร้องเพลงชาติไทยของเรานะครับเขาหักแห้งนี่พี่น้อง แล้วก็สร้างสรรค์ ทีมชาติไทยขึ้นมาเป็นเจนใหม่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย มีแต่ถือด่ามีแต่มาแสกแซงจักแม่นอีหยังคือบ่คุ้มทีมเอโหลดจ้าพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับคือเอฟเฟกต์ ที่ทางสมาคมไล่อิชิออกนะครับ การขู่ที่ไม่เข้าไปชมเกมในสนามนั้นก็มีแต่คนรักนะฮะสำหรับอิชิของเรา ไม่มีเหตุผลเลยสรยุทธ์อึ้งสมาคมบอลไทยปลดอิชิอิสรยุทธ์ยังอึ้งปลดอิชิ กระแสร้อนแรงกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยปลดอิชิบนเก้าอี้โค้ชช้างศึกสรยุทธ์ก็อึ้งชี้ไม่มีเหตุผลเลย กรณีที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับปลดมาซาดะอิชิอิ จากหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยให้เหตุผลแนวทางทำทีมไม่ตรงตามการประเมินของฝ่ายเทคนิคและผลงานไม่เข้าเป้านั้น เป็นกระแสร้อนแรงในสังคมไทย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงเช้าวันที่ 22 ตุลาคมรายงานเรื่องเล่าเช้านี้ ทางช่อง 3 HD นะครับคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาผู้ประกาศข่าว ได้แสดงความคิดเห็นขณะที่ รายการกำลังรายงานข่าวดังกล่าว เป็นการปลดโค้ชที่ขัดกับความเห็นของแฟนบอลมากที่สุดครั้งหนึ่งในเนี่ย ไต้หวันในประเทศ 2-0 บุกไปเอาชนะ 6-1 แล้วนี่คือคนที่นำทีมชาติไทยไปยันเสมอเกาหลีใต้ได้ที่กรุงโซลนะ เสมอซาอุดิอาระเบียได้อีก คือด้วยผลงานไม่มีเหตุผลเลยด้วยจังหวะและเวลาก็ไม่มีเหตุผล ว่าจะว่าแต่อันงงดอกพี่สรยุทธ์เอ้ยกูงงกันทั้งประเทศนี่ละกูละเงิด แพทริกเคลื่อนไหวคนแรกหลังอิชิอิแยกทางกับทีมชาติไทย แพทริกกุตสันนะครับเคลื่อนไหวเป็นคนแรกหลังอิชิอิแยกทางกับทีมชาติไทยขอบคุณผู้ให้โอกาส ช้างศึกสายเลือดใหม่ได้แจ้งเกิด แพทริกเคลื่อนไหวเป็นคนแรกครับหลังอิชิอิแยกทางกับทีมชาติไทย สำหรับแพทริกกุตสันนะครับก็น่าจะพีทีประชุมยูไนเต็ดนะครับและทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน23 ปี ถูกดึงตัวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในยุคของอิชิอิลงเล่นไป11 นัด ยิง8ลูกซัดไป3แอสซิสต์ ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกในเดือนกันยายนปี 2024 เกมอุ่นเครื่องพบเวียดนาม ทำเซอร์ไพรส์ยิง1ลูกกับ1แอสซิสต์จากนั้นทำผลงานดีต่อเนื่องในศึกอาเซียนคัพ 2024 ทำ4ประตูกับ2แอสซิสต์กลายเป็นกองหน้าตัวความหวังของทีมชาติไทยต่อด้วยอุ่นเครื่องอัฟกานิสถานทำไป2ประตู และเกมล่าสุดที่ลงเล่นกับทีมชาติไทยแพทริกยิงประตูชัยเอาชนะสิงคโปร์ 1-0 ในศึกเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดแรกก่อนจะได้รับบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้าหัวเข่าขวาทำให้ต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บและพักฟื้นนานกว่า 7 เดือน ซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นในยุคของอิชิอิแม้ว่าโค้ชจะแยกทางกับทีมชาติไทยไปแล้วแต่เราก็ได้เห็นผลผลิตของช้างศึกสายเลือดใหม่ ที่อิชิอิตั้งใจและไม่ข่าวแยกทางกุนซือทีมชาติไทยแพทริกก็เป็นหนึ่งนักเตะทีมชาติไทยคนแรกที่ส่งข้อความให้กำลังใจอิชิอิ โดยลงภาพพร้อมกับข้อความสั้นๆว่าขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวผมนะครับอิชิอิสั่ง หวังว่าแพทริกที่กำลังอยู่ในพานพักฟื้นอาการบาดเจ็บนะครับจะกลับมาลงแข่งขันและแข็งแกร่งกว่าเดิมเดินหน้าตามความฝันสำเร็จให้กับทีมชาติไทยต่อไปเร็วๆนี้ อย่างที่อิชิอิชังเชื่อมั่นนะครับ กูละเมิดโอ้ยเขากำลังสร้างทีมเจนใหม่ทีมรุ่นใหม่โอ้ย จะเป็นโบราณเนาะ จักยัง เฮ้ยจะเป็นอย่างไรต่อไปเนาะฟุตบอลทีมชาติไทยก็มีแต่ลงเหวลงคลองถอยหลังโอ้ยกูละเมิด จักอีหยังดอกโอ้จะเป็นแจกแซงคักแทรกแซงแน่ก็มาคุ้มเองโลดถ้าว่าจังสันพี่น้องเอ้ยจักอีหยังก็ดอกกระเดียเถาะ เอาว่าจังไดก็ว่าซะผู้ใดมาก็คือเก่าแม่มันน่ะล่ะกูเบื่อ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบกลางแล้วกัน <laughs> รอบเที่ยงวันที่22ตุลาคมนะฮะ